เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดิน
ความเคารพ ความถ่อมตน ความสันโดษ ความกตัญญู การฟังธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะได้เวลาที่จะพบกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะและสำหรับในวันนี้เราก็ได้มาอยู่ในบริเวณวัดที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งในประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศค่ะ วัดนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นวัดบันดาลใจและไม่ใช่บันดาลใจธรรมดานะคะบันดาลใจขั้นอุดมด้วยท่านที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับวัดได้ดีที่สุดนั่นก็คือท่านรักษาการเจ้าอาวาสพระเทพปวรเมธีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ซึ่งขณะนี้ท่านก็อยู่กับเราแล้วนะคะกราบนมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพร
ค่ะโยมก็คิดว่าเป็นวัดที่น่าจะทำให้ประชาชนได้รู้จักมากขึ้นเพราะว่า ในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะอยู่ลึกเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยนะคะคนภายนอกก็เลยอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ทันทีเหมือนกับวัดส่วนใหญ่
เจริญพร เจริญพร
ดังนั้น ก็ขอให้ท่านได้ช่วยกรุณาที่จะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักวัดมากขึ้นค่ะท่านคะ
เจริญพร ก็เบื้องต้นเพื่อให้ ท่านสาธุชนได้รู้จักวัด ให้มากยิ่งขึ้น ก็จะเริ่มด้วยว่า วัดนี้ตั้งขึ้นมาตามนโยบายของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยก็สถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยสามสิบ เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นการตั้งวัดในพื้นที่มหาวิทยาลัยจึงถือว่าเป็นนโยบาย ของของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเหตุผลก็เพราะว่า ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่รวมทั้งนิสิต เมื่อก่อนนี้ส่วนใหญ่เลยเป็นพระสงฆ์ ในเมื่อผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์มีมีข้อจำกัดเรื่องทำกิจกรรมทำสังฆกรรมเฉพาะของคณะสงฆ์อย่างเช่นการบวชการลงปาติโมกข์
ค่ะ
การฟังปาติโมกข์หรือการทำสังฆกรรมอื่นใดเนี่ย จะต้องทำในพื้นที่ที่กำหนดเขาเรียกว่าภายในเขตสีมา
อ๋อ
อย่างเช่นในโบสถ์หรือในวิหารก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นนโยบายว่า มหาจุฬาเนี่ยจะต้องมีวัดภายในพื้นที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ได้รับ แนวทางการจัดตั้ง มาจากมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทาในประเทศอินเดียนั้น เขาสร้าง เขาสร้างวิหารก็คือวัดก่อน ต่อมาก็ขยายผลมาเป็นสร้างมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทา
ค่ะ
แต่ว่าของมหาจุฬานี่กลับกัน เราสร้างมหาวิทยาลัยก่อน
ค่ะ
คือมหาวิทยาลัยเมื่อก่อนตั้งอยู่ที่วัดมหาธาตุ แล้วขยายไปที่วัดศรีแล้วก็ที่อื่นๆเป็นที่เรียนนะแต่ว่าสถานที่ไม่เพียงพอก็มาตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่วังน้อยแห่งนี้
ค่ะ
แล้วก็ พัฒนาจนถึง เรียกว่าใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ แล้วก็เมื่อสร้างมหาวิทยาลัยได้ สามารถเปิดทำการได้ ตามนโยบายก็คือมาสร้างวัด
ค่ะ
นะก็คือกลับจากมหาวิทยาลัยนาลันทาก็คือเราสร้างมหาวิทยาลัยก่อนต่อมาก็คือสร้างวัดเหตุผลก็คือว่าการสร้างวัดในเมืองไทยไม่ยาก
ค่ะ
สามารถที่จะเริญศรัทธาญาติโยมสาธุสาธุชนมาร่วมกันบริจาคสร้างได้เพราะฉะนั้นจึงสร้างมหาวิทยาลัยให้เกือบจะแล้วเสร็จ
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้ใช้การได้จึงมาเริ่มสร้างวัด การสร้างวัดนี้ก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ของทางวัด
ค่ะ
แต่ว่ามีโยมได้บริจาคพื้นที่ไว้สิบห้าไร่ ตามนโยบายที่เราประกาศว่าจะสร้างวัดมีโยมมาบริจาคบริจาคพื้นที่สิบห้าไร่เพื่อสร้างวัด
ค่ะ
แต่ว่าพอสร้างจริงๆนะพื้นที่สิบห้าไร่ไม่พอ
อ๋อเล็กไป
เราจึงขออนุญาตจากสภามหาวิทยาลัย จำนวนเกือบห้าสิบสี่ไร่
อ๋อค่ะ
เป็นพื้นที่ในการสร้างวัดมหาวิทยาลัยก็โดยสภามหาวิทยาลัยอนุญาตให้จัดตั้งวัด ก็ดำเนินการขอจัดตั้งวัดตามกฎกระทรวง โดยได้รับอนุมัติจากผู้ว่าจากในที่สุดก็คือจากมหาเถรสมาคมให้จัดตั้งเป็นวัดในพุทธศาสนา ก็จัดตั้งวัดตั้งแต่เมื่อได้รับประกาศตั้งวัด ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
ซึ่งนับตั้งแต่บัดนั้นถึงวันนี้ก็ห้าปี
ห้าปี
ของการจัดตั้งวัดแต่ว่า เมื่อเวลาขออนุมัติจากสภาสภาก็มีมติให้ตั้งชื่อวัดว่าวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ
ค่ะ
ก็หมายความว่าสร้างขึ้นอุทิศถวายล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ค่ะ
คิงมหาจุฬาลงกรณ์นั่นแหละ
อ๋อแปลตรงตัว
นะตรงตัวก็คือสร้างอุทิศถวายพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้าเราก็วางแผนว่าจะสร้างกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าจัดทำแผนแม่บท การทำแผนแม่บทก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาสมศิลป์
ค่ะ
โดยมีคณะผู้บริหารมาช่วยออกแบบเรื่องการสร้างหมู่กุฏิที่พักอะไรต่างๆก็เรียกว่าผังรวมของการสร้างวัดทั้งหมด
ค่ะ
และอาสมศิลป์นั้นก็ คัดเลือกเอาวัดมหาจุฬาตอนนั้นยังไม่ได้ยกเป็นวัด เป็นหนึ่งในวัด เก้าแห่ง เรียกว่าเป็นวัดบันดาลใจ ก็ไปพัฒนาเรื่องกิจกรรมของวัดต่างๆรวมทั้งวัดมหาจุฬาด้วยตอนนั้นยังไม่ได้ยกเป็นวัด
ค่ะ
แต่เผอิญว่าวัดมหาจุฬาซึ่งต่อมาก็คือวัดนี่แหละ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวัดเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอย่างนั้นก็เป็นวัดบัน วัด <laughs> บันดาลใจขั้นอุดม
อ๋อค่ะ
นี่คือที่มาของวัดบันดาลใจขั้นอุดมเพราะว่าตั้งอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยก็คือระดับอุดมศึกษา
มีที่มาเช่นนี้นี่เอง ค่ะ
อันนี้ก็คือที่ไปที่มาของชื่อวัดบันดาลใจขั้นอุดม
สาธุค่ะ
หลังจากที่ยกเป็นวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ได้พัฒนาพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ก็คือปรับปรุงพื้นที่ด้วยการปลูกต้นไม้ สร้างเสนาสนะตามผังแม่บทที่กำหนดไว้
ค่ะ
แต่ว่าการออกผังแม่บทเนี่ยเราก็ออกเพื่อให้มัน เหมาะสมกับ สภาพแวดล้อม
ค่ะ
สภาพแวดล้อมเดิมก่อนที่จะยกเป็นวัดเนี่ยเรามีโบสถ์กลางน้ำอยู่แล้ว หลวงพ่อปัญญาได้มาระดมทุนสร้างโบสถ์กลางน้ำหลังนี้เรียกว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำสองชั้น
สาธุค่ะ
เรียกว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ชั้นบนเหมือนโบสถ์ทั่วๆไป แต่ว่าชั้นล่างของโบสถ์กลางน้ำเป็นหอประชุมใหญ่ สามารถรองรับหรือจุพระสงฆ์เนี่ยได้ประมาณ สามถึงสี่ พัน ลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นห้องโถงใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็การออกแบบสร้างโบสถ์หลังนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากศิลปินแห่งชาติ ท่านพินโย ท่านพินโยสุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปัญญา
อ๋อค่ะ
มาออกแบบโบสถ์หลังนี้แล้วก็สร้างจนแล้วเสร็จ หลวงพ่อปัญญาเป็นประธานระดมทุนในการก่อสร้าง
ค่ะ
ท่านก็มาดูก็เรียกว่ามาดูเกือบทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่สร้างโบสถ์หลังนี้แล้วก็ท่านก็ประกาศว่าตราบใดที่ยังสร้างโบสถ์ไม่เสร็จท่านก็จะไม่ยอมมรณภาพ
สาธุค่ะ
ปรากฏว่าท่านก็มรณภาพก่อนที่จะสร้างโบสถ์เสร็จแต่ว่าท่านก็ระดมทุน ปัจจัยเพื่อสร้างโบสถ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เจ้าวาดรูปต่อมาก็จึงได้ได้สร้างก็เรียกว่าสารงานต่อจนแล้วเสร็จก็โบสถ์กลางน้ำเสร็จ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเสนอยกเป็นวัดในขั้นตอนนี้เราก็เริ่มสร้างศาลาการประเรียน สร้างกุฏิที่พักสงฆ์กุฏิที่พักสงฆ์กุฏิเจ้าวาด
ค่ะ
อันนี้เป็นการสร้างก่อนที่จะยกเป็นวัดไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นที่ไปที่มาว่าเหตุผลความจำเป็นหรือความสำคัญหรือวัตถุประสงค์ของการสร้างวัดเนี่ย เพราะว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์
ค่ะ
ผู้บริหารบุคลากรส่วนใหญ่รวมทั้งนิสิตเป็นพระสงฆ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างวัดเพื่อเป็นที่ลงทำวัดสวดมนต์ทำสังฆกรรม ให้เป็นกิจจลักษณะเฉพาะของพระสงฆ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างวัดแล้วก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของมหาวิทยาลัย จึงได้ จัดสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศขึ้น
ค่ะ
และก็พัฒนามาตามลำดับจนถึงปัจจุบันด้วยการสร้างโบสถ์กลางน้ำที่หลวงพ่อปัญญาสร้างไว้ก่อน
ค่ะ
มาสร้างศาลาการบริกุฏิที่พักสงฆ์และก็ต่อมาก็คือมาสร้างรั้วกำแพงรอบๆวัด แต่สิ่งสำคัญที่เราทำมาต่อเนื่องก็คือการปลูกต้นไม้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของวัดเมื่อก่อนไม่มีสักต้นหนึ่งนะ
อ่ะ
เราก็มาเริ่มทยอยปลูกเพราะว่าพื้นที่ดินของวัดเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยดินไม่สมบูรณ์นัก
ค่ะ
เราจะต้องปรับพื้นดินแล้วก็ปรับสภาพน้ำต่างๆค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร
เหมือนกับว่าปลูกต้นไม้ยากอย่างนั้นใช่ไหมคะค่ะ
เหมือนปลูกต้นไม้ยาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สภาพดินเริ่มดีแล้ว
ค่ะ
สามารถปลูกต้นไม้เจริญเติบโตอันนี้ก็คือ ขั้นตอนของการ นโยบายหรือขั้นตอนการดำเนินการสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ
ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปประเด็นที่ได้ชื่อว่าวัดบันดาลใจสั้นๆได้ไหมคะว่าบันดาลใจอย่างไรคะท่านคะ
วัดบันดาลใจก็คือเป็น เป็น นโยบายหรือเป็นวัตถุประสงค์ว่าเลือกเอาวัดตัวอย่าง
ค่ะ
เก้าวัดรวมทั้งวัดมหาจุฬาตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวัด
ค่ะ
เพื่อมา ก็เรียกว่ามาพัฒนาจัดระเบียบวัดใหม่
ค่ะ
ให้เป็นรมณียสถานก็เรียกว่าเป็นโมเดลเป็นต้นแบบของวัดอื่นๆ
อ๋อค่ะ
ในการที่จะนำเอาไปเป็นแนวทางในการพัฒนาวัด ว่าวัดจะต้องประกอบด้วยส่วนสามส่วนอย่างไรเช่นส่วนเขตเขตพุทธาวาสธรรมาวาสสังฆาวาส
ค่ะ
แล้วก็จะทำอย่างไรจัดระเบียบของวัดให้มันร่มรื่นเป็นรมณียสถาน
อ๋อสาธุค่ะ
อันนี้คือ ความสำคัญของวัดบันดาลใจ
ค่ะงั้นแสดงว่าเราจะต้องมาขอรายละเอียดอีกนะคะสำหรับวัดบันดาลใจแห่งนี้ซึ่งฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจมากค่ะท่านคะขอบพระคุณมากค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ท่านผู้ชมที่เคารพค่ะวันนี้เรามาทำความแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศนะคะเป็นวัดที่เป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งเพราะเป็นวัดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเทียบได้กับที่มหาวิทยาลัยนาลันทานั่นเลยถึงแม้ว่าจะสร้างด้วยวิธีกลับกันว่าที่นี่มหาวิทยาลัยมาก่อนวัดแต่ที่นั่นวัดมาก่อนมหาวิทยาลัยความน่าสนใจของวัดแห่งนี้ยังมีอีกมากนะคะเรามาติดตามรับชมกันต่อไปในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ